บริจาคฟรีพี่ไม่เคยดูคลิปนี้หรอถึงบอกเขาขาดน้ำ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช
เฮ้ย ไม่เคยดูคลิปนี้เหรอถึงบอกเขาขาดน้ำ ผมไม่บอกใครขาดน้ำตอนไหน
Wow. Who said we got no water in Africa? Who said we got no water in Africa? Water, water, hey, water, water,
What the fuck
water, water, water.
คือมันมันมีน้ำต้องดีใจขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
Water. Wow.
คือถ้ามีน้ำต้องดีใจขนาดนี้ ก็คือใช่คุณขาดน้ำ
คิดยังไงถ้าท่านลุงมาเป็นอัศวินม้าขาว
โอ้โหยอัศวินอาจจะใช่แต่ว่าไม่น่าใช่ม้าขาวนะ หน้าดำเมี่ยมมาเลย <coughs> ม้าเขียวเหรอ
ผมดูข่าวเที่ยงพี่หนุ่มเรียกพิธีกรสาวว่าคุณหมวย ผมคิดดีไม่ได้เลยครับ
เฮ้ย
ปรับ mindset ยังไงดี
เอ้า ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย อันนี้น้องเขาประสบปัญหาเหรอ บ้านยากจนขาดแคลนไม่มีเงินซื้อกางเกงใส่เหรอ เฮ้ยผมว่าอ่าต้องไปบริจาคให้น้องเขาด้วยเนี่ย นอกจากบริจาคให้เด็กแอฟริกานี่ดูดิเขาเขาไม่มีกางเกงใส่น้อง บ้านยากจนฟ้องลักกี้ ฮะ โอ้โห คือถ้าผมจะทำตัวเป็นคนดีก็จะไปฟ้องลักกี้ ฟ้องทำไม พี่เอาเสื้อพี่ให้ดีก่อน โอ้โห ก็เสื้อขาดมันก็ยังมีใส่อย่างน้อยๆ น้องเขาไม่มีใส่เลยอะเหลือแต่กางเกงในอะเออน่าสงสารนะ น่าสงสารนะครับ เอาตัวเองให้รอดก่อน โอ้โห ปัจจุบันทุกวันนี้ผมก็ไม่รอดเหรอเราต้องดูยังไงเรียกว่ารอดไม่รอดเนี่ยแฮชแท็กอาหวังอาหวังบ่วง เอ้า
เอากางเกงไปให้เขาเขาจะเรียกผมว่าอาหวังไหม
เออ ผมแค่จะไปช่วยเหลือกลายเป็นอาหวังเฉยเลยเหรอ ผิดตรงไหนนี่